สวัสดีค่ะ ลูกตาลพันนาภาอัคคสิริกูลนะคะ อายุ ยี่สิบเก้า ปี อาชีพนักบินค่ะ สำหรับปัญหาสุขภาพของตาลในช่วงนี้เหรอคะ ตาลภูมิแพ้กำเริบค่ะ ทั้งคัดจมูก น้ำมูกไหล จามคันจมูก ปวดหัว หูอื้อ รู้สึกมึน แล้วก็อ่อนเพลียหลังตื่นนอนมากๆเลยค่ะ แล้วยิ่งช่วงนี้นะคะ ตาลไม่ค่อยได้พักผ่อนด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าเราเริ่มกลับมาบินเยอะขึ้นแล้วค่ะ ตาลเดินทางบ่อย เจอสภาพอากาศที่ค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงนะคะ ทำให้อาการภูมิแพ้ของตาลเนี่ยก็จะหนักขึ้นไปอีกค่ะ ทำให้ตาลเนี่ยต้องทานยาภูมิแพ้ทุกวันเลยค่ะ ทั้งยาทานแล้วก็ยาพ่น เรียกได้ว่าครบเลยค่ะ แต่ว่าอาการก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นนะคะ พอเดินทางอากาศเปลี่ยนแปลงก็จะกลับมาเป็นอีกค่ะ คนเป็นภูมิแพ้แบบตาลก็น่าจะเข้าใจใช่ไหมคะว่ามันจะน่ารำคาญแค่ไหนที่ต้องพกยาแก้ภูมิแพ้เนี่ยตามติดตัวไปด้วยทุกที่เลยค่ะ จนตาลได้มาลองทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ BM9 ค่ะ ตาลทานติดต่อกันทุกวันเลยนะคะ คือตาลรู้สึกว่าดีขึ้นมากๆเลยค่ะ เจอสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยปกติจะต้องฟุดฟัดคัดจมูกน้ำมูกไหลแล้ว ตอนนี้อาการต่างๆก็ดีขึ้นค่ะ ทานยาแก้ภูมิแพ้น้อยลงไม่ต้องทานถี่ทุกวันเหมือนแต่ก่อนนะคะ แล้วทำไมตาลถึงเลือกผลิตภัณฑ์ BM9 ตัวนี้ล่ะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
เพราะส่วนประกอบหลักของเขาเลยค่ะ คือซินไบโอติกที่มีทั้งจุลินทรีย์ชนิดดี โปรไบโอติก และพรีไบโอติก อาหารของจุลินทรีย์ยังไม่พอนะคะ ยังมีเจ้าเบต้ากลูแคนอีกด้วย ซึ่งทั้ง สาม ตัวเนี่ยโดดเด่นมากในเรื่องของการช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และยังช่วยต้านพวกเชื้อโรคอันเป็นสาเหตุหลักของอาการภูมิแพ้อีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าตัวนี้ดูแลร่างกายจากภายในจริงๆเลยค่ะ
และที่สำคัญนะคะ เจ้าน้อง BM9 ซองนี้ทานง่ายมากๆเลยค่ะ รสชาติอร่อยด้วยนะคะ ตาลทานเพียงวันละหนึ่งครั้งก่อนอาหารเช้าเท่านั้นเองค่ะ เรียกได้ว่าเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายนะคะ จากภายในเลยจริงๆค่ะ สำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้แบบตาลนะคะ แนะนำเลยค่ะ BM9 ค่ะ